สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแนนเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้แนนจะมาแนะนำนะคะ ตัวนี้เลยเป็น Toyota Altis นะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ รุ่น หนึ่งจุดหก จี นะคะ คันนี้ราคาขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ เดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง อ่าเดี๋ยวแนนนะคะ พาชมนะคะ ภายนอกภายในตัวเครื่องกันเลยค่ะ
อ่ามาดูนะคะด้านหน้านะคะอ่าไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะกระจังหน้านะคะเป็นแบบกรอบโครเมียมนะคะพร้อมกันชนด้านล่างนะคะตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะคะตัวนี้เป็นล้อแม็กนะคะขอบสิบห้านิ้วนะคะยางก็ปีใหม่มากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะไฟเลี้ยวนะคะกระจกมองข้างนะคะพับปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ นี่กรอบโครเมียมนะคะตรงบานประตูกระจกนะคะแล้วก็มือจับประตูนะคะทั้งสี่บานก็เป็นกรอบโครเมียมเหมือนกันนะคะ อ่าคันนี้นะคะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะอ่าน้องแนนนะคะพาชมด้านหลังนะคะถูกออกแบบมาให้ดูแบบโฉบเฉี่ยวเรียวยาวนะคะแบบนี้เลยไฟท้ายนะคะเป็นแบบ แอล อี ดี กันเลยทีเดียวนะคะพร้อมแผงทับทิมนะคะด้านล่างสองจุดนะคะทั้งด้านซ้ายด้านขวาแบบนี้เลยนะคะตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก จี นะคะอ่าน้องแนนพาชมภายในกันต่อเลยดีกว่านะคะ อ่าภายในนะคะของอัลติสนะคะคันนี้นี่มือจับประตูนะคะเป็นกรอบโครเมียมให้ด้วยนะคะทั้งสี่บานนะคะพับปรับไฟฟ้ารอบคันนะคะ อ่ะ พวงมาลัยนะคะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะสามารถกดปุ่มควบคุมได้เลยด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะไมล์นะคะวิ่ง หนึ่งแสนสามหมื่น โลเท่านั้นเองนะคะคันนี้ แอร์นะคะปรับได้นะคะ วิทยุนะคะเป็นแบบวิทยุ เอ็ม พี สาม นะคะ เป็นเกียร์ออโต้เจ็ด speed นะคะคันนี้ ตรงกลางนะคะมีชั้นวางแก้วนะคะหรือว่าที่พักแขนนะคะคอนโซลตรงกลางสามารถเก็บของได้ด้วยนะคะเบาะนะคะเป็นเบาะหนังนะคะสีเบจหรือว่าสีครีมนั่นเองนะคะสามารถดูแลได้ง่ายมากๆเลยนะคะคอนโซลนะคะเป็นสีดำตัดกับสีครีมแบบนี้นะคะเป็นแบบ two-tone นะคะมีช่องเก็บของอเนกประสงค์ให้ด้วยนะคะความกว้างความสบายนะคะไม่ต้องให้น้องแนนพูดถึงเลยนะคะนี่สวยมากเลยคันนี้นะคะอ่าน้องแนนพาชมด้านหลังนะคะบอกเลยว่านั่งได้นะคะประมาณสามคนได้เลยนะคะเพราะว่าเขากว้างมากๆนะคะสำหรับอัลติส อ่า ดูนะคะในส่วนของห้องสัมภาระด้านหลังกันบ้างดีกว่าบอกเลยว่ากว้างมากๆนะคะสามารถเก็บของได้อีกเยอะเลยนะคะ อ่าแนนพาชมนะคะรอยน็อตนะคะด้านหลัง ให้ดูเลยว่าไม่มีการชนจากด้านหลังมาแน่นอนนะคะ นี่รอยน็อตนะคะแท้เดิมเลยนะคะ ด้านล่างนะคะน้องแนนมี ยางอะไหล่นะคะแม่แรงแล้วก็ถุงเครื่องมือให้ลูกค้าอีกด้วยนะคะแบบมาตรฐานเลยทีเดียวนะคะ อ่ะปัจจัยหลักเลยของรถมือสองที่ลูกค้านะคะกังวลกันมากๆนะคะ จะเป็นตัวเครื่องยนต์นะคะ อันนี้แนนต้องบอกก่อนเลยว่าเพชรยนต์ของเรานะคะ ไม่มีการย้อมแมวขายลูกค้าแน่นอนนะคะ เป็นรถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถมือเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเช็คเจอนะคะว่ารถเกิดการชนหนักมานะคะพลิกคว่ำจมน้ำนะคะอ่าเพชรยนต์นะคะ ซื้อคืนเต็มจำนวนเลย อันนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ เพชรยนต์อ่ะของเราเปิดมา ยี่สิบเอ็ด ปีเปลี่ยนถ้าเป็นรถนะคะที่เปลี่ยนอะไหล่มานะคะ ตาสัญลักษณ์ตามจุดต่างๆนะคะ นี่ตามขอบต่างๆนะคะ ตรงนี้จะไม่มีเนาะ เพราะเขาจะพ่นสีหรือว่าเปลี่ยนออกไปแล้วนะคะ นี่อ่ะ แบตเตอรี่ยังใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะคะ
เป็นยังไงบ้างคะกับ Toyota Altis คันนี้สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจเข้ามาดูรถได้เลยที่ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะ อยู่ติดถนนเลยหาไม่ยาก หรือติดต่อน้องแนนนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก สอง สอง เจ็ด เก้า หก ค่ะ วันนี้น้องแนนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องแนนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆค่ะ